พี่ยุ้ยแม่บอกว่าตอนจะเสร็จแล้วบีบมะนาวลงไปหนึ่งลูก บีบได้เลยป่ะ
เอาทำน้อยก็ยัง ถ้าถ้ามันน้อยก็บีบ แล้วแต่จะกะจะให้มันเปรี้ยวรสมันจะได้ชูให้ขึ้นมา มันจะมีเปรี้ยวนิด
ถ้ากระทะขนาดนี้สองลูก สิบคนกิน
ๆอืม
นี่หมูเท่าไหร่แม่
หกขีด
หมูหกขีดสองอันรวมกันเลยป่ะ
ไม่ หมูสามชั้นหกขีด หมูบดสามสิบบาทไม่รู้เท่าไหร่
สามขีดประมาณสองขีดกว่าๆ
โอ้ย โลหนึ่งร้อยห้าสิบ
ก็สองขีด
อืม รสก็ใช้ได้
เอาเอาเอา
ขาดหวานหน่อย
เอา ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยเตาหลิวออกดิ บังแสง แสง